อืมดูองุ่นสักก่อนครับ โอ้โห สวยงามหนาแน่นขนาดนักนะครับ ผลผลิต ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าของเพิ่นนะครับ เจ้าของเพิ่นตัดให้เขาเรียบร้อยละ
กันไหลฮะเนาะ
อันนี้เขาก็จะเอาไปจิ้มสักหน่อยนะครับ
กว่าจะได้โล
เปิดหัวให้เนาะคนละโลปอหู้ก่อนนะว่าโอเคแล้วนะ อ๋อมีควันสีน้ำตาลละ
เออ เออเออ
ละเม็ดกำอ่ะสามารถตัดได้อืมนี่เป็นวิธีสอนวิธีตัดเหลียกองุ่นนะครับนี่
เออ อันนี้บ่ฮู้ได้เปื่อนบอก
งามก็
<laughs> งามพอกัน
นี่ครับอื้อหือปลูกใหญ่แล้วเนาะเบ็ดเนาะ
อืม
สุดยอดครับนี่อืม
อันนี้มันเล่าฟัง
นี่เปิ่นจะสอนวิธีเลือกองุ่นนะครับอืมเจ้าของเปิ่น อันนี้ได้แล้วก็นี่เหม็นไข่ปลาเนี่ยเนาะบ่ใจก็
บ่ได้ควันบ่ได้
เป็นบ่บ่ควันบ่ได้เตี่ยควันยังเขียวอยู่นะครับ อันนี้ได้นะครับ นี่อ๋อนี่ยังกำอ๋อควันได้อืม
ตัดนี่เนาะ
เอาเอาลูกเอาลูกว่า
อืม
เอาลูกว่าอ๋อเอาลูก
เออเอาลูกว่าเนาะเออเอาสีลูกว่า
กำกำเม็ดเนาะอืมอืมนี่ครับ
ถ้าถ้าสีถ้าสีอีมันจะถ้าสีอีรสชาติมันจะออก
ส้ม
ต้มน้ำ
อันนี้เขาไปดองก่อนเอาแบบนี้
สี
ดองอยู่ต้องอายุห้าสิบถึงหกสิบวันพี่
อ๋อถ้าไปดองนะอืม
อันนี้มันเก้าสิบวัน
อืมอืมอืมเก้าสิบวันอยู่
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
อ๋อนี่ได้
เออ
นี่ได้
จวบนี่
บนบนบน
บนบนพี่นะ
อืม
อืมโหมือใหม่ครับอ๋อนี่เป็นปอเลี้ยงได้แล้วนี่นี่ปอเลี้ยงฟาร์มหมานะครับอืมปอเลี้ยงฟาร์มหมามาตัดองุ่น
เราเรื่องฟาร์มหมา
เพิ่งได้เอาหน้าโคตรเมียเมียคุ้ม
<laughs> นี่
สวัสดีครับ
โดยปกติแล้วถ้าเราปลูกลงไปแล้วเนี่ยมันจะใช้เวลาปีนึงครับเสียบ
เจนนะครับตัดองุ่นสดในสวนวันเสาร์วันอาทิตย์ วันที่สิบห้าสิบหก
แต่ถ้าเขาเพาะจากเมล็ดในถุงเนี่ยหกเดือนเขาก็เสียบแล้วครับ
พฤศจิกาหกแปดนี่ครับผม
อืม
ใครว่างไม่แอลได้นะครับองุ่นสดๆจากต้นมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตรครับ
นั่นหลังจะดีเขาเมา
อืม
โอเค
ตัวนั้นนะสี่หมื่นห้าหมื่นเลย ไม่อย่างครับประมาณ
นี่ครับบรรยากาศในสวนของเปิ้นนะครับนี่เป็นซุ้มแบบนี้อื้อหือนี่ครับ
เรื่อง
นี่กันนั้น
สวนองุ่น
จ่ายตังค์
บ้านกอดตำบลนาปังอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน
อันนี้บอกห้ามโอ้เลยจริงๆโอ้เหลืองุ่นนั่นแหละ